โจทย์ถามจำนวนสมาชิกทั้งหมดใน A ลบ B เท่ากับเท่าใดนะครับอ่ะเดี๋ยวอ่าน skim skim มันก่อนเนาะอ่ะอันนี้จำได้กันใช่ไหมว่าเซตมันอ่านอย่างนี้เนาะก็คืออันนี้เป็นเครื่องหมายโดยที่แล้วก็ข้างหน้าเครื่องหมายโดยที่เนี่ยมันจะเป็นสมาชิกเซตใช่ไหมครับอ่ะเพราะฉะนั้น ห้องเรียนเซียนจ๋อ สวัสดีครับ พี่เปเล่ MonkeyEveryday นะครับ วันนี้เราอยู่ในรายการเก็งข้อสอบ A-Level สุดฮิต พาสอบติดใน เก้าสิบ วัน เย้ครับ ก็สำหรับพี่นะครับก็จะมารับผิดชอบวิชา A-Level คณิตประยุกต์หนึ่งนะครับ ก็เดี๋ยวถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลยสำหรับวิชา A-Level คณิตประยุกต์หนึ่งเนี่ยมันก็จะมีเนื้อหาที่จะออกสอบทั้งหมด สิบสี่ บทเนาะไล่ตั้งแต่บทเซตตรรกศาสตร์จำนวนจริงไปเรื่อยๆ จนถึงบทสถิตินะครับอ่าซึ่งโจทย์ที่พี่จะคัดสรรมาให้น้องๆทำกันในแต่ละวันเนี่ยก็จะพยายามคัดให้มาครอบคลุมแนวโจทย์ทั้งหมดให้ได้มากที่สุดที่มันจะน่าจะออกสอบ A-Level นะครับเพราะฉะนั้นกดติดตามกันไว้เลยนะครับอ่ะถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า
เด็ก หกเจ็ด มามุงกันตรงนี้ก่อน พี่จ๋อเขาแจก mock exam ฟรีอีกแล้ว รอบนี้มากันแบบจัดหนักจัดเต็มกับ A-Level เก้า วิชา ออกสอบโดยติวเตอร์ชื่อดังมากมาย แค่ลงทะเบียนเข้าสู่ระบบก็ทำได้เลยแบบฟรีๆ หลังจากทำข้อสอบเสร็จจะเห็นคะแนนและเฉลย ถ้าอยากดูเฉลยละเอียด ขอแนะนำแพ็กเกจเรียนได้ถึงวันสอบ A-Level สองสี่เก้าศูนย์ ได้ทั้งคลังข้อสอบได้ทั้งคอร์สเรียน คุ้มแบบนี้ต้องรีบแล้วนะ
ก่อนที่เราจะเริ่มฟังเฉลยกันเนี่ยถ้าน้องๆคนไหนมาดูคลิปนี้แล้วยังไม่ได้ทำโจทย์ข้อนี้ พี่แนะนำนะเพื่อประโยชน์สูงสุดหยุดเดี๋ยวนี้แล้วก็ไปลองทำก่อนนะครับ ส่วนใครที่ลองทำมาแล้วนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปฟังเฉลยกันดีกว่าว่าพี่จะมีแนวคิดยังไง ก็มาเริ่มกันเลยนะครับ ข้อที่ หนึ่ง ถ้า A เป็นเซตของ x นะครับ โดยที่ x เป็นจำนวนเต็มในช่วงนี้นี้นี้อ่ะอ่ะเดี๋ยวอ่าน skim skim มันก่อนเนาะอ่ะก็คือเขาให้เซต A มาเนาะนะครับ แล้วเขาก็บอกว่ามีเซต B ด้วยนะครับ โดยที่เซต B เนี่ยก็หน้าตาแบบนี้นะครับ แล้วโจทย์ถามจำนวนสมาชิกทั้งหมดใน A ลบ B เท่ากับเท่าใดนะครับ แน่นอนอ่ะโจทย์เรื่องนี้การที่เขาถามเซต A ลบเซต B ได้เนี่ยมันแปลว่าอะไรลูก มันก็แปลว่าเราก็จะต้องหาเซต A กับเซต B มาให้ได้ก่อนถูกไหมอ่ะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราก็จะไปดูกันทีละเซตเนาะว่าเซต A เป็นยังไงเซต B เป็นยังไงนะครับอ่ะมาเริ่มกันที่เซต A ก่อนลูกเซต A นะครับเขาบอกว่าอะไรเขาบอกว่าเป็นเซตของ x โดยที่อ่ะอันนี้จำได้กันใช่ไหมว่าเซตมันอ่านอย่างนี้เนาะก็คืออันนี้เป็นเครื่องหมายโดยที่แล้วก็ข้างหน้าเครื่องหมายโดยที่เนี่ยมันจะเป็นสมาชิกเซตใช่ไหมครับอ่ะเพราะฉะนั้นนะครับก็คือเป็นเซตที่มีสมาชิกเป็น x x นะครับโดยที่ x เนี่ยเป็นจำนวนเต็มที่อยู่ในช่วงปิดลบสิบถึงปิดสิบนะครับแปลว่าอะไรลูกจำนวนเต็มที่อยู่ในช่วงปิดลบสิบถึงปิดสิบเนี่ยมันมีอะไรบ้าง มันก็จะมีตั้งแต่อะไร ตั้งแต่ลบสิบ เก้า ลบแปด ไปเรื่อยๆ ถูกไหมพวกนี้เป็นจำนวนเต็มในช่วงลบสิบถึงสิบจนถึง สิบ ถูกไหมครับอ่ะทีนี้แล้วถ้างั้นเซต A เป็นอะไรลูกเซต A เขาบอกว่า A เนี่ยมีสมาชิก x นะครับโดยที่ x เป็นจำนวนพวกนี้อ้าวเพราะฉะนั้นในเมื่อสมาชิกของเซต A มันคือ x เราก็เลยได้ทันทีว่าเพราะฉะนั้นเซต A ก็เลยเป็นอะไรลูกมันก็เป็นไอ้ลบสิบถึงสิบนี่แหละถูกไหม A ก็เลยเป็นเซตลบสิบ เก้า แปด ไปเรื่อยๆจนถึง สิบ นั่นเองอันเนี้ยได้เซต A เรียบร้อยแล้วอันเนี้ยง่ายๆอ่านเซตเป็นก็ทำได้นะครับมาต่อกันที่เซต B ดีกว่าสำหรับเซต B เนี่ยอันนี้ก็จะมีความปนเรื่องอะไรลูกปนเรื่องค่าสัมบูรณ์เนาะในบทจำนวนจริงขึ้นมาถูกไหมอ่ะมาอ่านเซต B กันเซต B ก็อ่านคล้ายๆเดิมนะครับ B เนี่ยเป็นเซตของ x นะโดยที่เงื่อนไขของเซตคืออะไรลูก x ก็คือสอดคล้องกับอสมการนี้นะครับอ่ะเพราะฉะนั้นหน้าที่ของเราคืออะไรครับเวลาเจอโจทย์แบบนี้เราก็จะต้องแก้อสมการนี้มาให้ได้ถูกไหมแล้วพอเราได้อสมการนี้มาแก้ออกมาได้ได้ x คำตอบมา b เป็นเซตของ x เพราะฉะนั้นสมาชิกในเซต b ก็คือตัวคำตอบของอสมการนั้นนั่นเองนะครับอ่ะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาแก้อสมการนี้กันนะเดี๋ยวพี่จะมาหา b เนาะในการจะหา b ต้องแก้อสมการนี้อ่ะพี่ขออนุญาตลอกอสมการนี้มาก่อนอีกรอบนึงนะครับอ่ะพี่ลอกมาแบบนี้แล้วนะครับอ่ะทีนี้มาดูกันดีกว่าว่าแล้วเราจะแก้อสมการนี้กันยังไงนะครับอ่ะก็อสมการนี้มองปุ๊บรู้เลยมันคือเรื่องอะไรลูกมันคือเรื่องค่าสมบูรณ์นี้ถูกไหมอ่ะมีค่าสมบูรณ์ absolute เนี่ยชัดๆเลยนะครับสำหรับอสมการค่าสมบูรณ์มีวิธีแก้ยังไงบ้างจริงๆมันจะมีหลายวิธีเนาะอ่ะถ้าใครจำไม่ได้ก็ลองไปทบทวนดูนะครับมันจะมีวิธีแยกช่วงนะครับมีวิธีที่มันปลดได้เลยก็จะมีพวกแบบเอ่อแอปสองข้างมีแอปข้างเดียวอะไรพวกนี้นะครับอ่ะสำหรับในกรณีนี้มันมีแอปตัวเดียวแบบนี้นะครับแล้วว่าสมการมันค่อนข้างแบบมีวงเล็บซับซ้อนเราจะเลือกใช้วิธีแยกช่วงนะครับสำหรับข้อนี้พี่จะใช้วิธีแยกช่วงนะทีนี้วิธีแยกช่วงทำไงลูกจำได้ไหมวิธีแยกช่วงเราจะไปดูว่าไอตัวค่าสมบูรณ์เราเนี่ยมันคืออยู่ตรงไหนบ้างก็คือมันอยู่ตรงนี้ตรงเดียวนะครับซึ่งช่วงที่เราจะแยกเนี่ยก็จะตามค่า x ในค่าสมบูรณ์เนี้ยอ่ะซึ่งในที่นี้ลูกเวลามันเป็น f x นะครับมันก็เหมือนเสมือนกับว่ามันคือ f x ลบศูนย์นะเพราะฉะนั้นเราจะแยกแยกช่วงตรงศูนย์นะครับถ้า x ที่มันมีค่าน้อยกว่าศูนย์ก็จะเป็นช่วงหนึ่งนะครับ x สำหรับ x ที่มีค่าน้อยกว่าศูนย์เนี่ยก็จะเป็นช่วงหนึ่งนะครับเพราะอะไรเพราะถ้า x ที่มีค่าน้อยกว่าศูนย์แทนลงไปใน absolute นี้มันก็จะมีค่าเป็นข้างในแอปจะมีค่าเป็นติดลบถูกไหมเราก็จะต้องติดลบในการปลดแอปออกมาถูกป่ะในขณะที่ถ้า x มันมากกว่าหรือเท่ากับศูนย์แทนค่าลงไปในแอปเนี้ยมันก็จะมีค่าเป็นบวกใช่ไหมปลดแอปก็ไม่ต้องติดลบเพราะฉะนั้นเราต้องแยกเคสตรง x เป็นศูนย์นะครับพอเราได้สองช่วงนี้แล้วเนี่ยเราก็แค่แยกเคสคิดกันทีละช่วงเนาะอ่ะเริ่มจากเคสที่หนึ่งนะครับเคสที่หนึ่งได้ว่าอะไรลูกก็คือในเคสนี้เนาะ x น้อยกว่าศูนย์ถ้า x น้อยกว่าศูนย์จะเกิดอะไรขึ้นลูกเราก็ปลดค่าสมบูรณ์ไปเลยถูกไหมก็คือตัวที่ตัวเหลือตัวที่เหลือเหมือนเดิมนะก็คือเป็น สอง x ลบสาม ส่วนตัว absolute x เนี่ยมันเป็นไงลูกเนื่องจาก x น้อยกว่าศูนย์เราแทนค่าจำนวนที่น้อยกว่าศูนย์ลงไปในแอปมันมีค่าติดลบเพราะฉะนั้นเวลาปลดออกมาก็ต้องปลดเป็นติดลบ x นั่นเองนะครับส่วนตัวที่เหลือเป็นไงลูกก็ลอกมาเหมือนเดิมอ่ะก็ได้เป็นแบบนี้นะครับอ่ะซึ่งแน่นอนถ้าเราปลดค่าสมบูรณ์เสร็จแล้วปุ๊บที่เหลือมีอะไรไหมไม่มีอะไรแล้วที่เหลือมันคือการแก้อสมการปกตินะครับอสมการพหุนามปกตินะเพราะฉะนั้นที่เหลือมาคูณกระจายแก้อสมการปกตินะครับลบ สอง x กำลังส องนะลบ สอง เอ็กซ์ บวก สาม เอ็กซ์ ก็เป็นบวก x นะครับแล้วก็บวก สาม มากกว่าหรือเท่ากับ สอง เอ็กซ์ กำลังสองลบ สาม เอ็กซ์ ห้านะครับย้ายข้างคิดเลขนะอันนี้ก็ย้ายอันนี้ไปนะครับย้ายไปฝั่งขวาแล้วกันนะก็คือเป็น ศูนย์ มากกว่าเท่ากับ สี่ เอ็กซ์ กำลังสองแล้วก็ลบ สี่ เอ็กซ์ แล้วก็ แปด นะครับพี่ย้ายกลับไปฝั่งซ้ายเนาะเป็น สี่ เอ็กซ์ กำลังสองลบ สี่ เอ็กซ์ แปด น้อยกว่าหรือเท่ากับ ศูนย์ หารด้วย สี่ ตลอด x กำลังสองลบ x ลบสองน้อยกว่าหรือเท่ากับ ศูนย์ จังหวะนี้ก็แยกตัวประกอบธรรมดานะครับคูณกันได้ x กำลังสองก็ต้องเป็น xx เนาะคูณกันได้ สอง ก็ต้องเป็น สอง หนึ่งอ่ะเครื่องหมายตรงนี้ติดลบเพราะฉะนั้นเป็นลบบวกนะครับน้อยกว่าเท่ากับศูนย์เราแยกตัวประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วอ่ะเพราะฉะนั้นแก้อสมการนี้ทำไงลูกก็วาดเส้นจำนวนอีกรอบถูกไหมเส้นจำนวนก็จะมีลบหนึ่ง สองในการแก้สมการอย่าลืมเวลาเราทำเราต้องใส่บวกลบบวกจากด้านขวาถูกปะก็จะเป็นบวกลบบวกซึ่งข้อนี้เครื่องหมายน้อยกว่าหรือเท่ากับเพราะฉะนั้นเอาช่วงลบถูกไหมเอาช่วงลบเอาช่วงลบและต้องเป็นจุดเลยลูกด้วยความที่มันเท่ากับก็ต้องเป็นจุดเนาะอ่าได้เป็นอย่างนี้เพราะฉะนั้นอ่ะโอเคภายใต้เคสนี้เราสามารถแก้คำตอบของอสมการมาได้เป็นเท่านี้นั่นเองนะครับแต่ตรงนี้ระวังดีๆนะครับตรงนี้ระวังดีๆอย่าเผลอเอาอันนี้ไปเป็นคำตอบได้เลยนะครับอย่าลืมว่าตอนนี้เรากำลังทำอยู่ภายใต้เงื่อนไขอะไรลูกภายใต้เงื่อนไข x น้อยกว่าศูนย์ตรงนี้ถูกไหมภายใต้เงื่อนไข x น้อยกว่าศูนย์เพราะฉะนั้นคำตอบที่เราได้ออกมาอย่าลืมที่จะต้องเอาไป intersect ตัวเงื่อนไขตรงนี้ด้วยก็คือจะต้องไป intersect กับ x น้อยกว่าศูนย์ตรงนี้ด้วยนะครับเพราะเรากำลังคิดภายใต้เงื่อนไขนี้เพราะฉะนั้นพอ intersect กันแล้วมันต้องสอดคล้องกันเนี่ยส่วนที่มันเหลืออยู่มันจะเหลือแค่บริเวณนี้ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นคำตอบภายในกรณีที่หนึ่งก็เหลือแค่ตั้งแต่ปิดลบหนึ่งจนถึงเปิดศูนย์นั่นเองนะครับอันนี้คือสำหรับเคสที่หนึ่งเนาะก็คือปิดลบหนึ่งถึงเปิดศูนย์นะครับแต่อย่าเพิ่งดีใจนี่เพิ่งเคสเดียวเนาะเราก็ต้องไปต่ออีกเคสใช่ไหมก็ตามเส้นจำนวนที่เราตีมาตั้งแต่แรกเลยนะครับอ่ะไปต่อกันเคสที่สองนะครับเคสที่สองนะลูกก็คือตามรูปเส้นจำนวนนี้เลยเนาะ x มากกว่าหรือเท่ากับศูนย์นะครับภายใต้กรณีนี้เราปลดแอปยังไงครับอ่ะเดี๋ยวมาปลดกันเริ่มจาก สอง เอ็กซ์ ลบสามอันเนี้ยลอกมาเหมือนเดิมก่อนนะ absolute x อ่ะถ้าเราเอาจำนวนที่มีค่ามากกว่าหรือเท่ากับศูนย์แทนลงไปใน absolute ใน absolute ก็จะมีค่าเป็นบวกใช่ไหม absolute ของจำนวนบวกเช่น absolute สองเนี่ยปลดออกมาหน้าตาเหมือนเดิมไม่ต้องทำอะไรเลยก็ปลดออกมาได้เลยเป็น x ลบหนึ่งนะครับมากกว่าหรือเท่ากับ สอง เอ็กซ์ กำลังสองลบ สาม เอ็กซ์ ลบห้านะครับอ่ะจังหวะต่อไปเนี่ยง่ายและแก้อสมการพหุนามธรรมดามาคูณกระจายกันดีกว่า สอง เอ็กซ์ กำลังสองลบ ห้า เอ็กซ์ บวกสามมากกว่าหรือเท่ากับ สอง เอ็กซ์ กำลังสองลบ สาม เอ็กซ์ ห้าย้ายข้างคิดเลขอ่ะพี่ย้ายทุกอย่างไปฝั่งซ้ายแล้วกันนะ สอง เอ็กซ์ กำลังสองตัดกันย้ายลบสามมา m เป็นลบ สอง เอ็กซ์ นะครับเอาตัวเลขเอาไปฝั่งขวาแล้วกันนะครับก็กลายเป็นลบแปดอ่ะอยากได้ x ทำไงเอาลบสองไปหารแต่อย่าลืมนะครับจังหวะนี้โตๆกันแล้วนะมากกว่าหรือเท่ากับแต่ว่าคูณด้วยติดลบนะครับต้องกลับเครื่องหมายเป็นน้อยกว่าหรือเท่ากับนะอย่าพลาด step แบบนี้นะลูก step ที่เอ่อเราจะเจอกันบ่อยๆนะอย่าพลาดอันนี้เป็น x น้อยกว่าหรือเท่ากับสี่นะครับเพราะฉะนั้นในเคสที่สองได้คำตอบเรียบร้อยแล้วแต่อย่าลืมว่าคำตอบเนี้ยมันคือคำตอบที่เราต้องเอาไป intersect เงื่อนไขตรงนี้ถูกไหมครับต้องไป intersect กับเงื่อนไขที่เราตั้งขึ้นมานะต้องสอดคล้องกันเพราะฉะนั้นอ่ะคำตอบมันคือ x น้อยกว่าเท่ากับ c แต่อยู่ภายใต้เงื่อนไขอะไรลูกอยู่ภายใต้เงื่อนไข x มากกว่าหรือเท่ากับศูนย์ตรงนี้นะเราก็ต้องเอาเงื่อนไขนี้มา intersect ด้วยก็คือ x จะต้องมากกว่าหรือเท่ากับศูนย์ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยคำตอบสุดท้ายของสำหรับเคสสองเลยเป็นอะไรก็เป็นตามที่มัน intersect กันก็คือปิดศูนย์จนถึงเปิดอ่ะจนถึงปิดสี่นั่นเองนะครับและแน่นอนพอเราได้เคสที่หนึ่งกับเคสที่สองเสร็จแล้วมันก็เป็นไงครับก็เอาสองอันเนี้ยมา union กันถูกไหมมันเหมือนเป็นเราแยกเป็นกรณีเนาะกรณีที่หนึ่งได้คำตอบเป็นอย่างนี้กรณีที่สองได้คำตอบเป็นอย่างนี้เพราะงั้นคำตอบทั้งหมดที่เป็นไปได้ก็คือเอาสองอันเนี้ยมา union กันนะครับเอามา union กัน union นะครับเพราะฉะนั้นสรุปสุดท้ายคำตอบของเซต B เนี่ยของอสมการเนี้ยเลยเป็นอะไรลูกก็เอาสองเนี้ยมา union กันลบหนึ่งถึงศูนย์เอาไป union กับศูนย์ถึงสี่ได้เป็นอะไรครับลบหนึ่งถึงศูนย์ union กับปิดศูนย์ถึงปิดสี่ตรงศูนย์เนี่ยมันก็จะได้ทั้งหมดเลยถูกป่ะมันยาวต่อเนื่องไปหมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นมันออกมาเป็นลบหนึ่งจนถึงสี่นั่นเองนะครับซึ่งแน่นอนย้อนกลับมานิดนึงเซต B มันคือเซตอะไรลูกเซต B มันคือเซตของ x โดยที่ x สอดคล้องกับอสมการนี้ตอนนี้เราได้คำตอบของอสมการเรียบร้อยนะครับเราก็มาดูว่าสมาชิกของเซต B คือใครก็คือ x เพราะฉะนั้นเราก็เลยได้ว่าเพราะฉะนั้นเซต B ก็เลยเป็นไอ้ตัวนี้ได้เลยเป็นคำตอบของอสมการได้เลยถูกไหมครับก็เลยเป็นเซตลบหนึ่งถึงสี่นั่นเองอ่าโอเคโอเคนะเพราะฉะนั้นจนถึงตอนนี้เราได้เซต A แล้วนะครับเซต A เราอยู่ตรงนี้ตั้งแต่แรกเลยเราได้เซต B แล้วนะครับที่เหลือก็แค่ทำไงลูกมาหาสิ่งที่เขาต้องการก็คือ A ลบ B นะครับว่าเป็นเท่าไหร่อ่ะโจทย์บอกว่าต้องการจำนวนสมาชิกทั้งหมดใน A ลบ B นะครับเราก็ต้องหามาก่อนเนาะว่า A ลบ B เนี่ยมันมีค่าเป็นเท่าไหร่ถูกไหมต้องหามาก่อนว่า A ลบ B มีค่าเป็นเท่าไหร่อ่ะพี่ขอเอา A มาเขียนอีกรอบนึงนะ A ที่เรามีนะครับเป็นแบบนี้เอาไปลบกับ B ก็คือไอ้ตัวนี้นะครับ A กับ B ลบกันจะได้เป็นอะไรก่อนอื่นทุกคนจำได้ไหมเนี่ย A ลบ B คืออะไร A ลบ B มันคืออยู่ใน A แต่ไม่อยู่ใน B ถูกไหม A ลบ B อ่ะมันก็คือเอาตัวที่อยู่ใน A แต่ไม่อยู่ใน B ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเราก็แค่ดูว่าใน A เนี่ยมีใครอยู่ซึ่งตัวไหนที่มันไม่ได้อยู่ใน B นะครับเราก็ได้เป็น A ลบ B ออกมาเนาะอ่ะเพราะฉะนั้น A ลบ B เป็นอะไรลูกเราสังเกตว่า B อ่ะมันเป็นตั้งแต่จำนวนตั้งแต่ลบหนึ่งจนถึงสี่เลยเนาะอันนี้เป็นช่วงด้วยเนาะเพราะฉะนั้นลบหนึ่งก็คืออยู่ใน B แล้วก็สี่ก็คืออยู่ใน B เนาะเพราะฉะนั้นตัวที่อยู่ใน A แต่ไม่อยู่ใน B มีใครบ้างมันก็จะตั้งแต่ลบสิบ เก้า ลบแปดไปเรื่อยๆจนถึงอะไรครับจนถึงตรงนี้ต้องวางดีๆจนถึงแค่ลบสองถูกไหมเพราะอะไรเพราะถ้าตัวต่อไปเป็นลบหนึ่งลบหนึ่งมันอยู่ใน B ยังมันอยู่ใน B แล้วนะเพราะฉะนั้นเราไม่เอานะลบหนึ่งไม่เอานะครับเราถึงสองพอเอ้ยถึงลบสองพอนะครับแล้วเราก็มีอะไรอีกตัวถัดไป B เนี่ยมันมีจนถึงสี่เพราะฉะนั้น A ลบ B สี่อ่ะมันอยู่ใน B เพราะงั้นสี่เราก็จะยังไม่เอาถูกป่ะเราเอาใน A แต่ไม่ใน B เพราะฉะนั้นตัวที่เราเริ่มต่อไปก็จะเป็นห้าใช่ไหมเพราะห้าเนี่ยมันอยู่ใน A แต่ไม่อยู่ใน B แล้วนะครับก็ห้า หก เจ็ดไปเรื่อยๆจนถึงสิบนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ตอนนี้เราได้แล้วเรียบร้อยว่า A ลบ B มีหน้าตาแบบนี้สรุปสุดท้ายโจทย์ถามอะไรลูกโจทย์ถามจำนวนสมาชิกของ A ลบ B ก็คือถาม n ของ a ลบ b เป็นเท่าไหร่ครับเราก็แค่นับเอาว่าอ่ะทั้งหมดเนี้ยมีกี่ตัวลบสิบถึงลบสองมีกี่ตัวลูกลบสิบถึงลบสองมีเก้าตัวถูกไหมนับดีๆนะบางคนอาจจะเผลอไปแบบสิบลบสองได้แปดอย่างเงี้ยแตกเลยนะลบสิบถึงลบสองมันก็คือนับเหมือนสองถึงสิบอะสองถึงสิบมีกี่ตัวลูกมันก็คือสอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าถูกไหมแล้วก็สิบก็กลายเป็นเก้าตัวถูกป่ะลูกอ่ะทั้งหมดเนี้ยเก้าตัวนะเวลาเรานับลูกนับเลขนะอย่าอย่าอย่าอะไรแบบนี้นะก็คือมันมีเราเราเอามาลบกันแต่เราต้องบวกหนึ่งนะครับแบบสองถึงสิบเนี่ยปกติเราลบกันได้แปดใช่ไหมแต่เราต้องบวกหนึ่งด้วยเพราะมันบวกตัวแบบตัวหัวท้ายอะไรพวกเนี้ยเพิ่มเข้าไปนะครับเพราะฉะนั้นอันเนี้ยมีเก้าตัวบวกกับอีกอันนึงมีกี่ตัวลูกห้าถึงสิบก็สิบลบห้าบวกหนึ่งก็คือมีตัวนะครับเพราะฉะนั้นสรุปสุดท้ายมีกี่ตัวลูกมีสิบห้าตัวนั่นเองนะครับเป็นคำตอบข้อนี้โอเคไหมอ่ะเพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบข้อสี่นั่นเองนะครับอ่ะสรุปให้ฟังอีกรอบนึงเร็วๆนะครับข้อนี้เป็นยังไงข้อนี้โจทย์เนี่ยให้เซต A เซต B มานะครับโจทย์ถาม A ลบ B เพราะงั้นหน้าที่ของเราก็แค่หาว่า A เป็นยังไง B เป็นยังไงถูกไหม A เนี่ยแปลเซตออกมาก็จบแล้วถูกปะในขณะที่ B จะต้องไปทำไมลูก B จะต้องไปแก้อสมการนะครับก็ลองไปแก้อสมการแต่อสมการเนี้ยไปปนกับเรื่องค่าสัมบูรณ์นะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องรู้วิธีการแก้อสมการค่าสัมบูรณ์เนาะว่าเออถ้าเราเจอ absolute แบบเนี้ยเราจะแก้ยังไงนะครับซึ่งข้อเนี้ยเราใช้วิธีการแยกช่วงทำนะครับการแยกช่วงระวังดีๆเราแยกช่วงเสร็จปุ๊บได้คำตอบมาแต่ละช่วงเนี่ยอย่าลืมเอาไป intersect เงื่อนไขที่เรากำหนดมานะแล้วพอเราทำทั้งสองเคสเสร็จปุ๊บเอามา union กันนะครับได้เซต B ออกมาแล้วก็หา A ลบ B นะครับประมาณนี้นะอ่ะโอเคจบสำหรับน้องๆที่ฟังมาถึงตรงนี้แล้วเนี่ยที่ระหว่างฟังเรารู้สึกว่าแบบเอ้ยมันงงๆตรงนี้ว่านึกไม่ออกว่าแบบพี่แม่งพูดอะไรวะแบบค่าสัมบูรณ์อันเนี้ยแยกช่วงคืออะไรนะครับใครที่จำอะไรพวกเนี้ยไม่ค่อยได้เนี่ยพี่แนะนำนะเรารีบไปทวนนะครับการที่น้องมาฟังพี่เฉลยวันนี้เราน้องรู้ว่าน้องฟังตรงไหนไม่รู้เรื่องอ่ะนั่นคือน้องรู้จุดอ่อนของตัวเองนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเรารู้จุดอ่อนแล้วแล้วเราไม่รีบแก้มันวันสอบเราก็จะทำจุดอ่อนพวกเนี้ยไม่ได้อยู่ดีนะครับเพราะฉะนั้นเรารู้จุดอ่อนวันนี้รีบไปทบทวนวันนี้นะครับรีบไปแก้ซะแล้วเดี๋ยวเราจะเก่งด้วยกันไปทุกวันนะครับก็อย่าลืมฝากติดตามนะครับเดี๋ยวพี่จะมีโจทย์มาอัปเดตให้เรื่อยๆนะครับก็ติดตามกันได้นะสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายเจอกันใหม่ข้อหน้าครับสวัสดีครับ
คอร์สสอนสด A-Level ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ทุกวิชา โดยติวเตอร์ผู้เชี่ยวชาญด้านการสอบติด สนใจสแกนได้ที่นี่ หรือกดลิงก์ใต้คลิปได้เลย ทุกคอร์สลดถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้